I look at you and it's easy to see you are that someone.
วันนี้เราก็มาพบกับ Pick a Card เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้หัวข้อของเราที่จะมาถามกันก็คือ คนที่เขาหายไปเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่นะคะ หรือว่าคนที่เขาเงียบไปตอนนี้เนี่ยเขาคิดอะไรอยู่นะคะอาจจะเป็นเขาอาจจะคิดเรื่องการงานการเงินความรักหรือคิดถึงคุณก็ได้นะคะ เราไปดูกันเราเลือกไพ่กองที่ ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 นะคะ เราก็ไปฟังกันค่ะว่าเขาอะกำลังคนที่เงียบหายไปเขากำลังคิดถึงเรื่องอะไรอยู่ค่ะ ดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ ก็คือ The Hermit นะคะ ก็คือใบนี้นะคะ เรามาดู energy ของความเป็นตัวตนของคุณก่อนนะคะ energy ความเป็นตัวตนของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะอุดมสมบูรณ์ คือเป็นคนที่ค่อนข้างจะ มีทรัพยากร ที่อยากจะใช้ มีสมมติมีเงินมีทองมีอะไรก็คือพร้อมสรรพนะคะ เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีความคิดนะคะ ค่อนข้างเฉียบแหลม มีความคิด ตัดสินใจอะไรก็มีความคิดตัดสินใจอะไรก็ค่อนข้างที่จะเฉียบแหลมนะคะ แล้วก็ประกอบกับ หน้าไพ่เองนะคะ ก็มีความอุดมสมบูรณ์ คือทำอะไรก็มี เรียกว่าถ้ามีกิจการเป็นของตัวเองก็ค่อนข้างเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็ เรียกได้ว่าคือมันเป็น Queen of Pentacles อะเนาะ ก็คือเรียกได้ว่าคือแทบจะมีอิสรภาพทางการเงินเลย ค่อนข้างโดดเด่นในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องการเงิน แต่ถามว่า ไพ่ใบถัดๆไปเนี่ย มันก็บอกถึงเป็น The Tower กับ Three of Swords เนาะ ซึ่งช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงที่คุณเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ค่อนข้างชัดเจน อาจจะมีอะไรช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดเจน แล้วก็หรืออาจจะมีความวุ่นวายเล็กๆเกิดขึ้นนะคะ แต่มองว่าคืออาจจะมีปัญหาเข้ามาถาโถมด้วยก็ได้ หรือมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันทำให้คุณอะ มองเห็นนะคะ คือในที่เนี้ย ก็ไพ่มันก็บอกอยู่แล้วว่าคุณมองเห็นถึงการเปลี่ยนแปลง อย่างกระทันหันหรืออะไรที่เข้ามาถาโถม แต่ก็ไม่ประกอบกับ มีไพ่3ดาบ ซึ่งทำให้คุณค่อนข้างรู้สึกเสียใจนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอันนี้อาจจะทำให้คุณเสียใจได้นะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะช่วงนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ที่เปิดตรงนี้มันเป็น energy ในช่วงนี้ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องวิตกกังวลไป เพราะไพ่ The Tower มันเป็นไพ่ของการสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ เป็นไพ่ที่สามารถเป็นไพ่ที่แปลความหมายได้เลยว่าเป็น ending เพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ ซึ่ง วังวนหรืออารมณ์ของคุณในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นไปในทางสามดาบ ซึ่งอาจจะมีความผิดหวังเสียใจบ้างนะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะซึ่งอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็อาจจะเป็นเรื่องความรัก หรืออาจจะเป็นเรื่องอะไรที่ การเงินที่ผิด พลาดหรือการเงินที่ไม่เป็นไปดังความหวังความตั้งใจหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะ อะค่ะทีนี้เรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง พลังงานของคนที่คุณคิดถึงนะคะ พลังงานของเขาเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะหลีกหนีจากผู้คนพอสมควรในช่วงนี้นะคะ เหมือนไม่ได้เข้าสังคมหลีกหนีกับสังคมอยากอยู่ตัวคนเดียวแต่ในขณะที่เขาเองเขาก็เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรนะ energy ในการที่จะผจญภัยสิ่งใหม่ๆนะคะคือเหมือนเขาอาจจะหลีกหนีจากสังคมเพื่อที่จะไปผจญภัยด้วยตัวของตัวเองเนาะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนค่อนข้างรักอิสระนะคะแล้วก็ถ้าหลงใหลอะไรแล้วเนี่ยเขาก็จะ หลงใหลไปในสิ่งนั้นเลยแล้วก็ มี energy สูงนะคะรักอิสระแล้วก็ค่อนข้างที่จะถูกกระตุ้นได้ง่ายเนาะซึ่ง จากภาพที่เห็นเนี่ย ถึงเขาจะถูกกระตุ้นได้ง่ายแต่ในช่วงนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาหลีกหนีมาเขาอาจจะอยากอยู่คนเดียวและไพ่ก็บอกว่าการที่เขาอยู่คนเดียวเนี่ย เหมือนเขาเป็นการ พักผ่อนเป็นการอยู่เฉยๆเป็นการอยู่นิ่งๆนะคะ energy ของเขาในช่วงนี้ก็คือเท่ากับว่าเหมือนไม่ได้ไปพบปะสังสรรค์กับคนอื่นแต่อยู่กับตัวเองอยู่ด้วย เป็นคนรักอิสระทำอะไรทำด้วยตัวเองแล้วก็ค่อนข้างที่จะถึงแม้ว่าจะทำอะไรด้วยตัวเองแต่ช่วงนี้เขาค่อนข้างนิ่งๆเขาไม่ได้ทำอะไรที่ มันหวือหวามากนักนะคะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมี part ถัดไปที่เราถามว่าเขาคิดเรื่องอะไรอยู่นะคะแม้ว่าตอนนี้เขา energy เขากำลังจะนิ่งๆอยู่นะคะทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วเขาคิดอะไรในหัวสมองของเขานะคะที่เขาหายไปเงียบไปเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่เนาะก็เปิดขึ้นมาไพ่ก็ค่อนข้างบอกชัดเจนนะว่าเขาคิดเรื่องเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเงินนะคะเกี่ยวกับ คือเกี่ยวกับการตั้งใจทำงานหนักของเขาเพื่อให้ได้เงินมานะคะการทุ่มเทเพื่อให้ได้เงินมานะคะก็เป็นไพ่8เหรียญนะคะก็คือเป็นการทุ่มเทเนาะตั้งใจทำงานขยันทำงานหนักเอาใจใส่รายละเอียดแล้วก็ เพลิดเพลินกับการทำงานนะคะแล้วก็เขาก็ยังคิดเรื่องงานอยู่เหมือนเดิมว่าโอเคเขาช่วงนี้เขาก็ มีงานหนักแล้วเขาก็ตั้งใจทำงานด้วยความรวดเร็วแล้วก็ อาจจะต้องมีทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นบ้างไปตี <laughs> รบราฆ่าฟันกับคนอื่นบ้าง แต่เขาเองก็ยังทำงานได้ผ่านฉลุย แล้วก็เขาก็ยังคิดเรื่องชีวิตเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขา เพราะว่ามันเป็น Wheel of Fortune นอกจากนี้เขายังใช้สัญชาตญาณหรือว่าจิตใต้สำนึกของเขาในการคิดเรื่องต่างๆนะคะ ให้มันเป็นไป เนาะ คือหลักๆอ่ะของเขาอ่ะเขาค่อนข้างจะใช้จิตสำนึกแล้วก็ จิตวิญญาณของเขาภายในเนี่ยตัดสินใจหรือว่ากำลังคิดทบทวนทุกอย่างอยู่ ซึ่งเรื่องนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องการงานการเงินนะคะ อาชีพของเขา ซึ่งตอนนี้เขาอาจจะต้องไปไฟกับใครอยู่เนาะ <laughs> แล้วเขาก็รวมทั้งเขายังคิด ทั้งหมดของชีวิตว่าเขาอยากจะประสบความสำเร็จอย่างไร ทั้งความรักการเงินการงาน ความอุดมสมบูรณ์ที่เขาจะต้องมีที่เขาอยากจะมีนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยมันเป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ เพราะเราถามกันว่าเขาคิดอะไรอยู่ตอนนี้ที่เงียบๆไปเนาะ เขาก็คิด วางแผนเกี่ยวกับ ความอุดมสมบูรณ์ที่เขาจะต้องได้รับในอนาคตนะคะ อันนี้ก็เป็นไพ่กองที่1สำหรับคนที่เลือก The Hermit ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ก็คือ Temperance ใบนี้นะคะ เปิดมาเรามาดูความเป็นตัวตนของคุณกันก่อนเลยเนาะ ความเป็นตัวตนของคุณเปิดมาได้ The Sun คือไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้แล้วนะคะ ก็คือคุณเปิดมาได้ The Sun เนาะ ก็คือโดยปกติช่วงนี้ Energy ของคุณค่อนข้างมีความสุขเนาะ เป็นคน positive thinking เป็นคนที่คนอยู่ด้วยแล้วก็ อบอุ่นใจ มีชีวิตชีวานะ แล้วก็เป็นคนที่ คิดอะไรได้แบบ สามารถคิดวิเคราะห์แล้วก็ตกตะกอน มาเป็นสิ่งที่คุณมาเป็นตัวของตัวคุณเองได้แล้วเนาะ นอกจากนี้ก็คือ มีทั้งเรื่องการประสบความสำเร็จทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเนาะ เป็นเรื่อง ซึ่งก็ตรงกับไพ่ใบถัดมา ซึ่งคุณก็ไพ่ใบถัดมาก็บอกเลยว่าคุณประสบความสำเร็จเรื่องหน้าที่การงานนะคะ อาจจะไปคือ มีคนที่เข้ามารุมล้อมนะคะ เพื่อแสดงความยินดีกับคุณ เพราะว่าคุณประสบความสำเร็จด้านการงาน ได้รับการยอมรับเนาะ แล้วก็มีข่าวดีที่ทำเกี่ยวกับเรื่องการงานทั้งหมดเนาะ ซึ่งไพ่ทั้ง The Sun ทั้ง 6 ไม้เนี่ยมันบ่งบอกถึงความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ ในเรื่องการงาน นอกจากนี้ The Sun ยังช่วยบอกด้วยว่าตอนนี้คุณกำลังแฮปปี้มีความสุขมีชีวิตชีวา คือ ร่าเริงแจ่มใส คือเหมือนโลกทั้งใบมีแสงสว่างทางออกให้ฉันในทุกๆเรื่องอะไรอย่างนี้เลย แต่ในทางกลับกัน คุณก็ได้ไพ่เขาเรียกอะไรนะ8 8 8 8มาขอโทษค่ะ8ดาบ ซึ่งไพ่8ดาบเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการมีข้อจำกัดของตัวเอง ซึ่งทั้งที่จริงๆอ่ะคุณได้ไพ่ The Sun นะคะ ซึ่ง แทบจะแบบเขาเรียกได้ว่าไม่มีข้อจำกัดของตัวเองเหมือนฟ้าเปิดอะค่ะ ทุกอย่างเป็นใจให้กับคุณ แต่ในใจลึกๆคุณอะก็ค่อนข้างที่จะบางทีก็มีความกลัวที่จะมีความล้มเหลวบ้าง หรือว่า รู้สึกมีข้อจำกัดของตัวเอง ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าคุณเปิดตาเปิดใจมองสักนิด หรือว่า มองหาความเป็นไปได้นะคะว่า สิ่งที่ขัดขวางคุณอยู่ หรือว่าจำกัดขอบเขตคุณอยู่ไม่ให้คุณประสบความสำเร็จทางด้านใดทางหนึ่งเนี่ย ถ้าคุณเปิดตาดูดีๆเนี่ย มองรอบข้างให้ชัดเจน เชื่อว่าคุณจะพบทางออกแน่นอน เพราะช่วงนี้ energy ของคุณคือ The Sun ดังนั้นไม่มีอะไรที่ไม่มีทางออกสำหรับคุณในช่วงนี้นะคะ ต่อมาเนาะเราก็มาดู energy ของฝั่งเขาบ้างนะคะ คนที่คุณคิดถึงอยู่ energy ช่วงนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะ เขาเป็นคนพื้นฐานเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไร เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะ แล้วก็ ชอบให้ ชอบแบบ ชอบการกุศล ชอบ ให้ความช่วยเหลือกับบุคคลอื่นนะคะ แล้วก็ นอกจากนี้เขายังมีโชคนะ เขายังมีโชคดีด้วย ไม่แน่เขาอาจจะถูกหวยรวยเบอร์ช่วงนี้ก็ได้นะคะ ด้วยความที่เขาเป็นคนให้คนอื่นโดยที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน ดังนั้นเขาก็อาจจะได้รับสิ่งที่ไม่คาดหวังกลับมาเหมือนกัน นะคะ ในขณะที่เขาก็ได้ไพ่ แปดดาบเหมือนคุณเลยก็คือ เขาอาจจะอยู่ในสภาวะที่ถูกปิดกั้น ถูกแบบข้อจำกัดบางสิ่งบางอย่างเนาะ ทำให้เขาไม่สามารถตัดสินใจหรือขยับตัวได้ หรือแบบทำอะไรได้เนาะ หรือพัฒนาเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากนัก ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยอาจจะเลือกที่จะข้ามไปเนาะ เลือกที่จะข้ามปัญหาอันนี้ไปนะคะ แล้วก็ ข้ามปัญหาอันนี้ไป แล้วก็ไป มองไปข้างหน้าแทนเนาะ อาจจะปัญหามันอาจจะยังอยู่ หรือว่าปัญหามันอาจจะถูกแก้ไขไป เพื่อที่เขาจะ move on ไปข้างหน้าเนาะ ไปอีกขั้นหนึ่ง ไปอีก process หนึ่งนะคะ หรือว่า เปลี่ยนแปลงไปในเรื่อง คืออาจจะมีปัญหาในเรื่องหนึ่ง ก็เขาอาจจะข้ามไป หรือเขาอาจจะแก้ปัญหาได้ หรือเขาอาจจะเปลี่ยน way ในการแก้ปัญหาไป ซึ่งทำให้ มันก็สามารถแก้ปัญหาไปได้เรื่อยๆนะคะ ก็เป็น way ที่เขาเลือกนะคะ ในช่วงนี้ ทีนี้เรามาดูกันว่าคำถามว่า แล้วคนที่หายไปเนี่ย เขาคิดอะไรอยู่ เขาคิดอะไรอยู่ในตอนนี้นะคะ เขาค่อนข้างคิดหลายเรื่องเนาะ อาจจะเป็นหน้าที่การเงิน การงาน ความรัก ครอบครัว เขาก็ค่อนข้างคิดหลายเรื่องนะคะ นอกจากนี้เนี่ยหลักๆอะที่สำคัญที่เขาเห็นก็คือถ้าจะโดดเด่นมากที่สุดก็คือเขาคิด เกี่ยวกับเรื่องเงินแล้วก็เกี่ยวกับความสุขในชีวิตของเขานะคะ ในเรื่องเงินเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะ ถ้าถามว่าเขาคิดอะไรอยู่เขาก็แน่นอนว่าเขาอะต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องความมั่งคั่งเรื่อง ความมั่นคงในชีวิตความอุดมสมบูรณ์เนาะเรื่องต่างๆที่เขาจะสามารถเหมือนแบบยืนหยัดได้ด้วยลำแข้งตัวเองนะคะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงาน เรื่องที่เขาจะสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง มี power ทำยังไงฉันถึงจะมี power จากการที่เขาทำงานหนักมาจากการที่เขาประสบปัญหามาเขาจะทำยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ประกอบกับมี7ดาบ7ดาบนะคะซึ่งเขาอาจจะ หลีกหนีบางสิ่งบางอย่างเนาะอาจจะแบบว่าหลีกหนีบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะไปผจญภัยไปมีความสุขดีกว่าฉันหลังจากที่ฉันพบปัญหาแล้วฉันคิดมากเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นฉันหนีจากผู้คนเนี่ย <laughs> ไปมีความสุขดีกว่าไปผจญภัยไปเที่ยวไปเปิดโลกสิ่งใหม่ๆนะคะไปกระตือมีแบบ passion อีกครั้งที่จะออกไปเที่ยวนะคะ ซึ่งในที่นี้ก็ได้เป็นไพ่ สี่ถ้วยเนาะไพ่สี่ถ้วยมันก็จะ ขอโทษค่ะ ไพ่สี่ถ้วยถูกนะคะ <laughs> ไพ่สี่ถ้วยไพ่สี่ถ้วยก็จะแบบว่า คือเขาก็ค่อนข้างที่จะมองว่า เขาอย่างที่เขาเขาเรียกว่าอะไรนะสถานการณ์ที่ผ่านมามันทำให้เขาค่อนข้างเบื่อหน่ายนะคะแล้วก็แบบ เหมือนรู้สึกไม่สมปรารถนารู้สึก ความรู้สึกแบบเอ้ยฉันทำอะไรลงไปก็ไม่ได้ผลอะไรอย่างเงี้ยนะคะจากความที่ energy ส่วนตัวของเขาดังนั้นช่วงนี้เขาก็เลยคิดที่จะแบบว่า หลีกหนีออกไปเที่ยวออกไป แฮปปี้ไปมีความสุขเนาะนอกจากนี้ <laughs> energy เขากับสิ่งที่เขาคิดยังตรงกันก็คือ เหมือน energy ตัวเขาเป็นแบบนี้แล้วเขาก็คิดว่าโอเคเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเขาจะmove on แก้ไขปัญหาไปในทางนี้ไปในเวนี้แล้วก็ให้มัน เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะก็คือ เขาอาจจะตอนนี้พูดได้ว่าเขาอาจจะมีปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่นะคะซึ่งเขากำลังแก้ไขปัญหานั้นอยู่ซึ่งหรือเขาไม่สามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ก็ใช้เวที่ เขาเรียกว่า ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปข้างหน้า move on ไปข้างหน้านะคะ ซึ่ง ก็ ทำให้เขาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ยังมีความสามารถในการขับเคลื่อน ตัวเองเข้าไปสู่สิ่งที่ต้องการได้นะคะ ก็บอกได้เลยว่าถ้าถามกองนี้นะคะว่าเขาคิดอะไรอยู่ เขาก็ค่อนข้างคิด น่าจะเป็นในเรื่อง ซีเรียสมากกว่า อาจจะเป็นเรื่องงาน หรืออาจจะเป็นเรื่องเงิน ซึ่งเขาอาจจะยังไม่ได้โฟกัสกับเรื่องความรักมากนักนะคะ อันนี้ค่อนข้างที่จะ เขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่แหละ กองนี้นะคะ ดังนั้นก็ตัวคุณเองก็เป็น The Sun อยู่แล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่า <laughs> ก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้อง ถ้าเขายังไม่ได้คิดเรื่องของเรา เราก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไป ให้ความใส่ใจมากนัก เพราะว่าเราเป็น The Sun ก็คิดว่าต่อให้ไม่มีเขานะคะ หรือว่าต่อให้คนที่คุณกำลังนึกถึงว่า เขาเงียบไป เขาคิดอะไรอยู่เนี่ย คุณก็อาจจะไม่ต้องใส่ใจมากนะ เพราะคุณเป็น The Sun ยังไงก็มีแสงสว่าง มีออร่าอยู่ในตัวอยู่แล้วเนาะ สำหรับคนกองที่2ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะ ใบที่3นะคะ ก็คือ 10 ถ้วยอันนี้นะคะ เรามาดูความเป็นตัวตนของคุณก่อนเนาะ คุณได้ไพ่ Justice เลย ก็คือเป็นไพ่แห่งความที่ คิดค่อนข้างเป็นเหตุเป็นผลเนาะ คิดอย่างมีตรรกะ แล้วก็ ศึกษาหาความรู้เป็นอย่างดี แล้วก็ถ้าฉันเชื่ออะไรแล้วเนี่ย ก็คือฉันเชื่อมั่นว่าสิ่งนี้ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวตนของคุณเลยที่แบบ ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ก็คือ เป็นคนที่คิดอะไรเป็นเหตุเป็นผลเนาะ แล้วก็ คิดอะไรที่ดูตามความเป็นจริง ดูแบบ เขาเรียกว่าเป็นตรรกะ ดูความแบบเชื่อถือได้ เหมือนถ้าฟังสองฝ่ายก็จะดูว่าทั้งสองฝ่ายเหตุผลน่าเชื่อถือแค่ไหน อะไรอย่างเงี้ย ก็คือนั่นก็คือจะเป็นลักษณะ energy ของคุณในช่วงนี้ หรืออาจจะเจออะไรที่ต้องตัดสินใจ แล้วใช้ตรรกะ ใช้ความคิด ใช้ข้อมูลที่มีอยู่ในการตัดสินใจนะคะ รวมทั้งช่วงนี้คุณอาจจะรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ หรือว่า คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทัศนคติอะไรใหม่ๆนะคะ ซึ่งทัศนคติอะไรใหม่ๆในที่นี้เนี่ยมองว่าเป็นอะไรที่เป็นการยืดหยุ่น เป็นความ flexible อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่คุณอาจจะต้อง มีทัศนคติใหม่ๆเกี่ยวกับการที่จะต้องยืดหยุ่นมากขึ้น เปลี่ยนแปลงมาก คือแบบ เข้าใจคนอื่นมากขึ้นนะคะ ก็ มองโลกให้กว้างมากขึ้น แล้วก็เข้าใจคน เหมือนเอาใจเขามาใส่ใจเรามากขึ้นเลยมองว่าคุณอาจจะต้องมีความยืดหยุ่น มากขึ้น หรือว่า รอคอยอะไรบางอย่างที่จะต้องให้มัน เขาเรียกว่าอะไร ค่อนข้าง ลงตัวก่อนนะคะ ก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ตอนนี้ในชีวิตมันอาจจะยังไม่ลงตัวอยู่ หรือว่าอาจจะยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นอาจจะตอนนี้การเงินกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวายังไม่เท่ากัน หรือว่า โยกกระเป๋าซ้ายไปกระเป๋าขวากระเป๋าขวามากระเป๋าซ้ายอย่างเงี้ย ก็คืออาจจะหมุนเงินอยู่ในช่วงนี้ แล้วก็รอคอยให้เงินเนี่ยมัน stable มันคงที่ อันนี้ยกตัวอย่างในเรื่องของเงินนะคะ อันนี้ก็เป็น energy ทั่วไปของตัวคุณ ทีนี้มาดู energy ทั่วไปของตัวเขาในช่วงนี้กันบ้าง ในช่วงนี้เขานะ ตัวเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะ มีระเบียบวินัยในตัวเองเนาะ มีความชัดเจนในตัวเอง แล้วก็เป็นคนฉลาดหลักแหลมนะคะ แล้วก็ ตัดสินใจอะไรก็เป็นคนที่ตัดสินใจเฉียบขาด มีความมั่นคงหนักแน่นเนาะ คือเหมือนถ้ามุ่งมั่นจะทำอะไรแล้วเนี่ย ก็คือ ต้องทำให้สำเร็จนะคะ แล้วก็มีความเฉลียวฉลาดเนาะ แล้วที่สำคัญก็คือชอบที่จะ ให้งานทุกอย่างหรือว่าเรื่องในต่างๆเนี่ยอยู่ในความควบคุม สามารถควบคุมได้นะคะ ถ้าเขาเรียกได้ว่าคือบางคนอาจจะถ้าอะไรไม่ได้อยู่ในความควบคุมอาจจะกลัวหรือไม่ได้มั่นใจว่ามันจะประสบความสำเร็จ แต่เขาเนี่ยคือต้องการที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปในทิศทางที่ต้องการ แล้วก็เป็นคนที่ชอบที่จะเอา เมื่อตัดสินใจที่จะลุยอะไรสักอย่างก็จะทำให้มันประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน คล้ายๆกับคุณเหมือนกันนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังค่อนข้าง มีความอุดมสมบูรณ์เนาะ มีความแบบว่า เขาเรียกได้ว่า มีความมั่งคั่งอย่างงี้ดีกว่า เขาเองก็เขาก็มีความมั่งคั่งนะ มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ มีทั้งช่วงนี้เขา จะเรียกได้ว่ามีทั้งเงิน มีทั้งอำนาจนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อำนาจการตัดสินใจ อำนาจการที่จะ ทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ย ก็อยู่ในมือเขาทุกอย่าง เขาสามารถ handle หรือว่า control ได้ทุกอย่างนะคะ อันนี้ก็เป็น energy ช่วงนี้ในตัวเขา ซึ่งมันก็จะมาตรงกับสิ่งที่ เขาคิดในช่วงนี้นะคะ ที่เขาหายไป เขาคิดอะไร สปอยอีกแล้วเล็กๆนะคะ เรามาดูกันว่าเขาคิดอะไรนะคะ ในช่วงนี้ ช่วงที่เขาหายไปนะคะ มันก็ขึ้นมาเขาคิดเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะ อาจจะเป็นครอบครัวทางบ้านเขา หรือเขาอาจจะคิด เกี่ยวกับครอบครัวเขาอาจจะอยากมีครอบครัวเป็นของตัวเอง เนาะแต่ว่าดูจากภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเขาค่อนข้างที่อาจจะอยากเป็นอาจจะแบบมองเห็นครอบครัวของตัวเองแล้วสมบูรณ์แบบเลยอยากจะมีครอบครัวเป็นของตัวเองบ้างนะคะ ก็เลยคิดเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองใน3สำรับใน3ไพ่3กองเนาะเป็นกองเดียวเลยอะที่เขาคิดเรื่องเกี่ยวกับคู่ครอง เนาะก็คือมีทั้ง4ไม้นะคะมีทั้ง Eight of Swords Eight of Cups เนาะ คือ4ไม้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าคือเขาค่อนข้างที่จะ เหมือนแบบ มันเป็นอารมณ์ของการที่จะเฉลิมฉลองนะเหมือนเป็นเฉลิมฉลองเป็นไพ่มันก็บอกแล้วนะว่ามันเป็นดูที่จะเป็นคู่รักเป็นการเฉลิมฉลองเป็นการที่ได้ไปเที่ยวด้วยกันหรืออาจจะแบบ ไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วประกอบกับมี1มา1ดาบเนาะซึ่ง1ดาบเนี่ยมันก็บ่งบอกได้ถึงความที่ เป็นการ ความคิดใหม่ๆความเริ่มต้นใหม่ๆหรือการ คือเขาเรียกว่า เขาชัดเจนมากขึ้นที่เขาอะ จะ สื่อสารกับคุณว่าเขารู้สึกยังไงนะคะคือเขามีความชัดเจนมากขึ้นมีความตรงไปตรงมากับคุณมากขึ้นนะคะหลังจากที่เขาเนี่ยคืออาจจะแบบ ไม่ได้พูดจาตรงไปตรงมาตอนนี้เขาจะพูดจาตรงไปตรงมากับคุณมากขึ้นเขาคิดจะพูดจาตรงไปตรงมากับคุณมากขึ้นนะ แล้วก็คิดถึงเรื่อง ใช้เขา แล้วก็คิดถึงว่าเขาจะ ทำยังไงให้คุณประทับใจทำยังไงให้แบบว่าคุณ เขาเรียกว่า มีอารมณ์สุนทรีมีแบบมีความสุขอย่างนี้ดีกว่า ก็คือเขาก็คิดนะว่าเขาจะต้องทำยังไงให้คุณมีความสุขทำยังไงให้คุณประทับใจทำยังไงให้เราแบบว่าได้เป็นคู่กันเนาะ
ค่ะ ก็เป็น energy ที่เขาค่อนข้างที่จะใช้พลังงานความคิดเนาะไปกับการที่จะพยายามทุ่มเทจะจีบคุณเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะก็ต้องดูสถานการณ์หน้างานจริงด้วย <laughs> หน้างานจริงก็มา ว่าแบบจริงๆแล้วนะคะเขามีความจริงใจกับคุณมากน้อยแค่ไหนเนาะแล้วคุณก็สนใจเขามากน้อยแค่ไหน นะคะก็เป็นพลังงานของกองที่3ค่ะ